ต้นวาซาบิจ้าโอ้ยหนูงามงามขวางทางอยู่ตรงนี้ สวยงาม กอเดียวต้นเดียวใหญ่มากเราทำกิมจิได้สบายเลยเนาะ เนี่ยค่ะ โอ้ยงามจังเลยดู เขากำลังตัด เป็นลูกเบอร์รี่นะคะเบอร์รี่ชนิดหนึ่ง กุจิปงเนาะตระกูลเบอร์เดียวกันกับเบอร์รี่ แต่งกิ่งนะคะแต่งกิ่ง เวลาช่วงหน้าร้อนที่เคยพามาดูนะคะ อันนี้เป็นไม้ผล เป็นไม้ยืนต้นนะคะผ่านร้อนผ่านหนาวมาเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ ที่เคยถ่ายให้ดูตอนเป็นลูกสีแดงๆนะคะเหมือนตระกูลเบอร์รี่นะคะ ถ้าอันไหนที่มันเกิดขึ้นแจมออกมา ก็จะตัดกิ่ง
물 올라오네. 올라와.
ตัดตกแต่งไม้ผลนะคะ ช่วงนี้ต้องรีบทำก่อนที่มันจะ เอ่อ เติบโตแตกกิ่งแตกใบนะคะ เป็นการควบคุมเป็นการดูแล 여보 이거 뿌리는 거 좀 잘라야 될까 여기? 음, 여기.
이거 없애버려야 돼.
อืม กรรไกรตัวนี้นะคะแต่มันจะแข็งแรงมากนะคะไม่ได้ใช้แรงเยอะนะคะถ้าถ้าทำถูกวิธีนะคะต้อง ต้องเอาเสียบเข้าลึกที่สุด แรงไม่เยอะนะคะเห็นไหมแป๊บเดียวนะ อ๋อ อันไหนที่ไม่จำเป็นก็เอาทิ้งไป กิ่งหักก็ต้องเอาทิ้งไป นะคะ ตกแต่งกิ่งก่อนที่มันจะออกแตกดอกออกไปนะคะจะควบคุมยากนะคะ การตกแต่งต้อง ตอนที่มันยัง ไม่แตกใบนะคะมันจะดูแลง่ายเห็นไหมคะใบยังไม่ออกนะคะแต่ลุงยังไม่ได้ตายนะคะ ยัง มีชีวิตอยู่ อันนี้เป็นไม้ผลนะคะ เป็นลูกแดงๆหวานมากเลยนะคะทำเป็นยาชอบไว้กินยิ่งช่วงฤดู เก็บไว้กินนานแล้ว เฮ้ย ขาดำมันตัด ต้นนี้มันนอนมันจะโค่นนะคะ มาช่วยกันนะคะมาช่วยเพื่อนเพื่อนก็ไปช่วยเรา ช่วยกันไปช่วยกันมานะคะเวลาช่วงหน้างานแล้วนะคะ เนี่ยค่ะฤดูใบไม้ ผลิ นะคะ ก็จะมีงานให้ทำเริ่มทำตั้งแต่เนิ่นๆนะคะแล้วช่วง ตอนที่ร้อนจัดๆอ่ะมันจะทำงานทำให้ลำบากเพราะว่าร้อนนะคนเกาหลีเขาก็ไม่ชอบเนาะ ให้ยิ่งร้อนนี่ทำงานยากแล้วมันเหงื่อ เฉอะแฉะกันเนาะเขาก็จะไม่ ค่อยทำถ้าในสิ่งไหนที่ทำได้ตอนที่ช่วงอากาศเย็นสบายเนี่ย ทำแล้วก็จะดีมันจะเกิดการทำงานการทำงานก็จะได้อารมณ์ดี เนาะ ต้นนี้ก็ล้มนอนอย่างนี้นะคะแต่ไม่ได้ตายนะคะพวกนี้เก็บได้หมด ก็ต้องเก็บไว้อย่างนี้ พอนี้เวลาตัดออกมามันก็จะมียางเนาะ เนี่ยแสดงว่าแสดงว่ายังมีชีพอยู่ ตัวยางตัวนี้มันก็จะมี
꼬다리가 나요. 꼬다리가
อันนี้คือเขาบอกว่ามันมีประโยชน์นะคะสีขาว ยางของตัวไม้ตัวนี้นะคะทั้งลูกมันก็มียางออกมานะคะ
꼬다리가 나왔어.
มันจะหวานมากเลยอ๋อโคสลี나왔어요 나 코스리 봤어요 예
꼬다리 나왔어.
하나 นี่ค่ะเนี่ยค่ะต้นนี้แหละเราไปกินกัน
꼬다리 나왔어.
เนี่ยฤดูของ อ่าฤดูใบไม้ผลิก็จะเป็นไม้ ที่เราจะต้องกินกัน เนี่ยค่ะเริ่มออกแล้ว นี่ค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยแหละค่ะต้นใบเฟิร์นที่กินกินกันนะคะตรงนี้แหละค่ะ ออกแล้วค่ะ
그래요.
많이 나오네.
응. 응. 어, 저 뒤쪽이 나왔다, 고사리.
고사리 많이 커요. ค่ะอ๋อเนี่ยค่ะ
굉장히 나왔어,
ออกแล้วนะคะ
차에 많이 나오고.
กินได้เลยนะคะนี่โอ้โหอร่อยเลยนะคะ เนี่ยเก็บได้เลยนะคะ พี่แจงชอบนะคะ เก็บพวกนี้ เก็บต้นโคซารีกันนะคะ นี่ไง เห็นไหมคะ นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้นะคะ กินได้เลย โอ้ต้นนี้ใหญ่มาก
하나, 둘, 셋, 넷.
นี่ค่ะ เดี๋ยวจะไปทำกับข้าวกัน ต้นใบเฟิร์นนะคะ จะเป็นต้นแบบนี้นะคะ เก็บอย่างนี้เลยนะคะ หักอย่างนี้นะคะ ค่อยๆหัก นี่ก็หักก็เด็ดอย่างนี้แล้วก็หักเลย เดี๋ยววันนี้จะไปทำกับข้าวกันนะคะ อันนี้เขาเรียกโคซารีนะคะ อันนี้คือเอามาปลูก มันก็จะ คือเอาลงมาจากเขา ไม่งั้นเราก็ต้องปีนเขาไป ไปเก็บนะคะ อันนี้คืออยู่บน เชิงเขานะคะ เป็นพื้นที่ที่เพื่อนเขาดูแลอยู่ แล้วก็ปลูก เอามาปลูกแล้วมันก็จะเกิดขึ้นเรื่อยๆ ไม่ต้องไปปีนบนเขาให้ยากนะคะ บนพื้นที่ราบนะคะ ปลูกผสมกับ ตัว ไม้ผลนะคะ ต้องรีบเก็บนะคะเนี่ย โอเค เดี๋ยวพี่แจงจะเก็บโคซารีเห็นแล้วค่ะ โอ้เยอะมากเลย โคซารี เอาอีกนะคะ ตัวนี้ยิ่งสวย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันคลิปต่อไปจ้า ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ รักทุกท่านรักทุกคนค่ะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ